สวัสดีค่ะ FC ค่ะ วันนี้ก็วันที่ 17 ธันวาคมนะคะ พิมพ์สายฟ้าชาแนลก็จะได้สึกแล้วค่ะ นี่คืออาหารที่ทำนะคะทำด้วยมือค่ะแล้วมีแกงอ่อม มีซุปหน่อไม้ดอง แล้วก็ต้มจับฉ่ายไข่หวานนะคะ วันนี้มาทำถวายพระวันสุดท้ายที่จะสึกนะคะ วันนี้มีใครเอ่ย มีคุณย่าอุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ คุณย่าอุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ทุกคน
ค่ะ นี่ค่ะคือ
นี่ ความสุขความเจริญเด้อ
คุณ
FC ทุกคนก็ดีเด้ <coughs> อันนั้นเด้อความ <coughs> เจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อยายอวยพรเถอะ <coughs> ที่เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้กะไปหาเงินก็ได้มือกำหาค่ำก็ได้มือกบได้หอบกินหอบทานนอนหลับเจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือได้แก้วมณีโสโทษหายาพานมานหายาเวทเนาะนอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเจ้าคิดต่อน้ำก็เฮอน้ำไหลนองคิดต่อทองก็เฮอทองไหลยูคิดต่อเงินคำแก้เฮอหลั่งไหลเข้ามาสู่กระเป๋าเด้อสาธ
จ้า สาธุ สาธุ
ุ
สาธุนี่คือคุณยายอุ่นนะคะผู้เฒ่าผู้แก่ผู้มีศีลผู้มีธรรมแห่งบ้านกกอกนะคะ คุณย่าเป็นคนใจดีค่ะ มีเมตตาจำพิมพ์ได้ด้วยนะ ค่ะ เพื่อนจะจำได้ทุกคนค่ะ
จำเสียง
จำเสียงนะคะ ดูนะคะคุณย่าหน้าตาแจ่มใสอย่างกระสาว16นะคะ หน้าตานี่ผ่องพรรณเลยนะคะ แค่เดินไม่ค่อยแข็งแรงนะคะคุณย่า
จ้ะ หลังคอม
นะคะ เอา
หลังก้อมก็ดูเซอร์ก็ดูทับเส้นคุณหมอเขาเว้า
จ้า ค่ะ คุณย่าไอ้ฝันไหมคะ
เมื่อคืนนี้บอก
จ้า
โอ้ยฝันกับฝันเว้าอันได้ไปโซนได้ป่านินตัวนึงตัวใหญ่ๆตัวนึงมันผัดตายโอ้ยพี่เอาละตัวตายเนี่ยเอาตัวเป็นว่าซั่นฝันว่าเรื่องนี้
ฝันได้ปลา
จ้ะ
อื
คืนนี้นะยายไม่ได้อันโทษอิติปิโสเนาะมันเบิ่งข้าวแล้วมันนอนดึกแน่แหละ
ม จ้าค่ะ ก็ฝันคุณย่าอุ่นนะคะ ฝันว่าได้ปลานะคะ ได้ปลาเขามาให้สองตัวแต่ตัวหนึ่งตาย เอาตัวเป็นตัวหนึ่งนะคะคือปลานิลเนาะ
บ่แล้ว ยายไปโซนเอาได้มันงาบๆอยู่ในน้ำได้
โอ้ ยายไปหา
ยายฝันว่านี่เขาบอกปลาอันตัวนี้นะมันตายโอ้ยไม่เอาดอกตัวตายนี่เอาตัวเป็นอันตัวที่มันงาบๆอยู่
จ้า
ยายก็สอนเพิ่นมากอะเลยเอาเพิ่นมาเลยพอดีไก่กระหันพอดีตื่นพร้อม
จ้าโอ้ถ้า FC คนไหนอยากมีโชคก็ลองตีปัญหาของคุณย่าอุ่นดูนะคะ ว่าใครจะมีโชคเนาะใครจะได้โชคใครจะมีโชคค่ะ
จ้า
คุณย่าอุ่นก็มาให้โชคที่วัดพอดีวันนี้พิมพ์สายฟ้าชาแนลก็จะสึกวันนี้นะคะพอดีพระอาจารย์ก็จะไปธุระก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก็จะมารับศีลรับพรละวันนี้โชคดีค่ะ ได้รับทั้งพรของพระและก็ได้รับพรกับของคุณย่าอุ่นนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีมีสุขค่ะ คุณย่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ